ทานหุ้นเส้นเดือดทาไทยไล่แห้งงานกัมพูเจียกับบานประเทศไทยก็จะเดือดห้อนไปนำซึ่งได้ละเอียดของเดืองน,นี้จะเป็นแนวใดเดี๋ยวเฮานี่ไปเบิงและไปฟังนำกันสืบเนื่องมาจากในเมื่อวันที่6เดือนมีถุนาปี2003สำนักข่าวขาแม่ทามของกัมพูเีีรลยงานว่า นายโยบายแห่งงานทีไทยสเสนอเดือนการไหลแห่งงานกัมพูชาจะบห่ยอมรับนายโยัฐมนตรีหุนเซนกล่าวว่ากัมพูชาจะบห่ยอมรับนายโยบายแห่งงานใหม่ของไทยทีขาดคเนวานำเสนอโดยท่านพีธาลิมจะเดินดัดหัวหนาภาก,ก้าวไกลัวนาภาก,ก้าวไกลเด้คูว่าจะขับไหลแห่งงานชศว้ากัมพูชาในประเทศไทย หลังจากที่ภาคเก้าไกลไล่ทีนั่งเป็นจำนวนหลายที่สุดในการเลือกตั้งข้างลาสุดที่จัดขึ้นในประเทศไทยทานหุ้นเส้นได้แสดงความสงวนทาทีอย่างชัดเจนขณะที่กำลังโอบลมกับแห่งงานหลายกว่า17,000คนที่เฮดเวียกในโรงงานส9เกแห่งทานหุ้นเส้นกาวถึงัวหัาพักคก้าวไกลอย่างอ้อมอ,อมว่า คอยคอยยกประเด็นที่ต้องติดตามอย่างจริงจังเกี่ยวกับแห้งงานที่เฮดเวียกในต่างประเทศคอยจะบอยงเกี่ยวกับเดืองการเมืองภายในของเจ้าแต่คอยวังว่าเจ้าจะเบิ่งไปในใด้ย่าเงากับสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับประเทศไทยถ้าหากว่าเจ้าไล่แห้งงานกัมพูเจียกับบานท่านหุ้นเส้นได้บอกอีกว่าทานพีธาไล่ออกน,นโยบายลานแห่งงานที่อาจจะ เป็นอันตรายบอบเพียงแต่กับแห้งงานเซากัมปูเจียและลาวเท่านั้นแต่ยังรวมไปถึงสถานประกอบการในประเทศไทยที่ใส่แหงงานจากกัมปูเจียลาวและเมียนมาก็จะมีการไดหับพ้นกระทบไปนําแห้งงานเหล่านี้ไดบับการหับห้องจากรัฐบาลภายใต้การนําของฐานพลเอกประยุทธ์จันโอชา คอยคิดว่านโยบายนี่ของไทยอาจจะบอเป็นทียอมหับของประเทศเพื่อนบ้านทานหุ้นเซนนายกรัฐมนตรีแห่งกัมพูเจียเลยกล่าวไวพรพอมเสริมว่านโยบายรังกล่าวจะส่งผลกระทบต่อแห่งงานต่างชาติชาวกัมพูเจียที่เฮดเวียกในประเทศไทยทางลานทานดีเลโฮยาเจ้าหน้าที่โครงการศูนย์พันธมิตรแห่งงานและสิทธิมนุษย์ และเก่ากับสำนักข่าวคาแม่ทามบาห้อยละ30ม4 0หา40ของแหงงานกัมปูเจีย2ล้านคนที่เหตเวียกในประเทศไทยจะตกงานเนื่องจากเอกสารจ้างงานที่ถึกกฎหมายของพวกเขาหมดอายุลงและบอต่อและบางส่วนกอบมีเอกสารแหงงานกัมปูเจียในประเทศไทยประมาณ6หา8 0 0แสนคน จะสูญเสียได้ใดต่อเดือนที่มีมูลค่าร่วมกันถึงประมาณ1 8่2รหา0ล้านโดลาสหรัฐต่อเดือนถ้าหากว่านโยบายแห้งงานใหม่นี่ถืกบังคับใไ่คอยไล่ที่ตามเรื่องนี้อย่างจริงจังและไล้พบกับผู้ใส่โซเชียลมีเดียจำนวนหลายในประเทศของเฮาเกี่ยวกับการไหลแห้งงาน ออกจากประเทศไทยแต่คอยบอเห็นข้อมูลอย่างเป็นทางการใดๆเกี่ยวกับบัรหานี่ที่มีการเผยแผ่จากภาคการเมืองที่พ่วมสนะการเลือกตั้งทานโฮยาเลก้าวไวแะหลังจากที่วาสำนักนข่าวคแม่ทมไล่รายงานเรืองนี้มาต่อมาในเมื่อวันที่เจ็ดเดือนมีทุนาปี2 0ง3ัาคเก้าไกลก็ได้ออกมาสี่แจงว่าภาคเก้าไกลยืนยัน บอมีนโยบายพักลันแห้งงานต่างชาติกับประเทศสืบเนื่องมาจากมีข้อมูลปรากฏในสื่อต่างประเทศว่าพักเก้าไกลมีนโยบายจะพักลันแห้งงานต่างชาติกับประเทศซึ่งจะส่งผลกระทบหลายต่อพี่น้องประชาชนในประเทศเพื่อนบ้านพักเก้าไกลขอยืนยันว่านโยบายของพักเก้าไกลบอกเคยมีการระบุถึง การพักลันแห่งงานต่างชาติกับประเทศจุดยืนของภาคก็คือการคุ้มครองสวัสดิการแห่งงานทุกคนที่เฮดเวียกในประเทศไทยอย่างเสมอภาคบ่มีการเลือกปฏิบัติและเฮาจะต้องอำนวยความสะดวกให้แห้งงานต่างชาติที่เข้ามาเฮดเวียกในประเทศไทยไล่อย่างสะดวกขึ้นไล่หบการคุ้มครองตามกฎหมายปราศจากการเก็บส่วย เอิ้นเงินไตโตหรือการเอาลัดเอาเปรียบจากเจ้าหน้าที่รัฐและผู้ว่าจ้างในขณะเดียวกันก็เป็นการสวยเดือผูประกอบการไทยให้ไหล่หับความสะดวกในการจ้างงานอีกด้วยภาคก้าวไกลตะนักเถึงความสำคัญของพี่น้องแห่งงานต่างชาติในฐานะพลังขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจที่สำคัญของประเทศไทย โดยเฉพาะในอุตสาหกรรมที่ต้องเพึงพาแห่งงานสูงเนื่องจากไทยอยู่ในภาวะสังคมสูงไวัขาดแคลนแห่งงานการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศจะเป็นไปบ่อไลถาหากขาดแห้งงานกลุ่มนี้นายโยบายของภาคก้าวไกลในลานการต่างประเทศยังให้ความสำคัญอย่างสูงกับการสร่งเสริมความหัวมือ ในทุกทุกล้านกับศาสตร์พันธมิตรอาเซียนเพื่อสร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจและส่งเสริมสิทเสรีภาพของประชากรในผู้มีภาคห่วมกันพอเศรษฐกิจจะเติบโตการเมืองที่มีสเสถียรภาพและสังคมที่เท่าเทียมเป็นธรรมในแต่ละสมาชิกอาเซียนย่อมนำมาเสริมความจเจริญหงเหืองของอาเซียนทั้งผู้มีภาค อันนี้ก็เป็นสิ่งที่พักเก้าไกลเลยออกมาสี่แจงเนาะซึ่งนโยาบายของพักเก้าไกลที่จริงแล้วนโยาบายของเพิ่นแมนจะไล่แหงงานต่างชาติผิดกฎหมายในประเทศไทยให้กับประเทศหรือเหตุให้แหงงานเหล่านั้นถือกฎหมายอันนี้แมนนโยาบายของพักเก้าวไกลบอมแมนวาวอยดูดีเพิ่นสิไปรล่แหงงานต่างชาติ ออกจากประเทศไทยอันนี้แมนโบแมนความจริงเนาะเึิงเพิินจะได้เพียงแหงงานต่างชาติที่ว่าพิกษกฎหมายในประเทศไทยเท่านั้นจะบบมีการอนุโลมด้วยว่ารับตาขางหนึ่งและเพิ่นีจะเหตุแบบเล็ดขาดเลยซึ่งสาเหตุที่ทานหุ้นเส้นเดือดอาจจะเป็นเพราะว่าแห้งงานกัมพูเชยในประเทศไทยสว่วนได้แล้วแมนเป็นแหงงานพิกษกฎหมายเนาะที่ว่ามาออกดูแพลนดักหากินในประเทศไทย ซึ่งอันนี้ก่อนหาจ,จะเป็นเหตุผลที่ทานหุ้นเส้นเดือดซึ่งทุกทานคิเท็นวไรคอมเมนต์บอกกันได้สำหรับคลิปนี้ขอขอบใจเมื่อทุกทานที่เขามาเบิงแล้วเฮาหนีมาเจอกันใหม่ในคลิปนะ